แต่หนูไม่กินเหล้านะ
แต่หนูไม่กินเหล้า น้ำไม่กินเหล้า
เออกินแต่เบียร์
น้ำไม่กินเหล้าใช่ไหมน้ำ
ใช่
น้ำไม่กินเหล้า
ไม่ไม่เอออันนี้มันมีมันมีส่วนทำให้บวมด้วยนะจริงๆแล้วเจ๊อาจจะไม่ได้อ้วนมาก
ดีดีดี น้ำน้ำบางอย่างไม่ควรพูด
จริงๆไม่จริงๆเพื่อนหนูอะจริงๆไม่ก็ไม่ได้กินเยอะแต่เพราะเป็นอาจจะเป็นเพราะแอลกอฮอล์ ใช่ จริงๆแล้วเจ๊เนี่ยอาจจะไม่ได้อ้วนมากแต่มันบวมแอลกอฮอล์ไง
น้ำ
ฮะ ไปเอาขนมมากินเดี๋ยวนี้
กล้วย อ่ะถือไว้ อ่า
เอา
มาเกาหลีจะมีโตเกียวบานาน่า
ฮะ ของน้ำเนี่ยได้ยินไหม จะกินเปล่าทำไงก่อน
ทำไง
จะกินหรือเปล่า
ของเขา
ของน้ำ
ของ Aimnam
ของน้ำ
ของเอม
นู่นเยลลี่แบบเยลลี่นู่นไป นู่น
ทำไมเขาได้แค่เยลลี่อ่ะ เขาอีนี่ด้วย ของ
จะกินเปล่า
เยลลี่ของเขา
กินเปล่าบานาน่า
เยลลี่ของเขา
จะกินเปล่าบานาน่า
กินดิ
ทำไงก่อน
ไม่ทำไงก็ต้องกิน
ทำไงก่อนแล้ว
ทำอะไรล่ะ
ทำไงก่อน
ทำอะไรล่ะ
ทำน่ารักก่อน
ทำน่ารักอีกบ้าหรือเปล่า
ทำน่ารักก่อนเร็วเร็วทำน่ารักให้พี่เขาดูก่อน
ไม่ไม่ทำ
ทำน่ารักก่อน
เขาเขาน่ารักอยู่แล้ว
ทำน่ารักก่อน น่ารักก่อน
ไม่เอาแล้วไม่กินแล้ว
เร็วเร็วเร็วทำอะไรพี่เขาดูก่อนไม่ได้ทำให้เขานะทำให้พี่เขาเร็วเร็วเร็ว
ไม่เอาแล้ว ไม่ไม่
เร็ว
ไม่เอาเขากินแล้ว
ทำงี้ตึ๊ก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 แค่นี้เอง เออแหละ
มา
ครึ่งชิ้นพอ
ทำไมอ่ะเขาไม่น่ารักเหรอ
เราค่อยเอาไปเคลียร์กัน
เขาไม่น่ารักเหรอ
แกต้องเอ้ยขอบคุณก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมทริปกับหนูในวันนี้นะคะ ไอ้พาหนูมาเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกในชีวิตของหนู หิมะแรกในชีวิต